บำรุงค่าน้ำหน้าบ้านลุงพล
ก็เป็นครูที่เคยมาแต่งเพลงครับ
อื
อ๋อจำได้แล้วเสียงดีๆ
ม
อะไรไหมคะ
นะ
ครับ
ครูที่เคยมาแต่งเพลงให้ลุงพลฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งอีกอยู่
ครับผม
รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิด มีเสื้อพญาเต่างอยเหมือนผมด้วย แต่คนละ
พรุ่งนี้
อืม
ไซส์กัน
จะใส่พรุ่งนี้จะใส่ลำพรุ่งนี้จะ
คนละไซส์
สีน้ำเงินน่ะเหรอครับ
พรุ่งนี้จะใส่ลำพรุ่งนี้จะใส่
อ๋อครับผม
เขาซื้อแบบไป
สุดยอดเลยครับ
เขาถอดแบบมาจากผมเนี่ย
ครับ
แต่ผมจำไม่ผิดนะแม่นอยู่บ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่นอยู่บ่
ค่ะแล้วค่ะ
แมน
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่มา
อันนี้ผ่านจ่าเอ็มกับจ่าอาร์ต
ครับผม
นี่ทำบุญที่วัดภูหลวงสามพันบาท
ที่ สามพันบาท
โอ้จะมีเพลงใหม่มาอยู่บ่
จ่าเอ็มหนึ่งพันแล้วก็จ่าอาร์ต อืม
มีเพลงใหม่ไหม
เดี๋ยวขอเวลาแต่งก่อนโอ้
ลุงลุง
จ่าเอ็มสั่งคุณอะไรคะ
กว่าจะแต่งได้แต่ละเพลง
ครับ
จ่าเอ็ม
เหรอ
ยากอยู่นะ
จำได้ไหม
ลุงลุงพูดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่อยพูดแล้ว
วันนี้
โอเคจ้ะ
มอบค่าน้ำ
ครับผม
อันนี้
สามพัน
ค่าน้ำ
ค่าน้ำ
โอเคค่าน้ำ
อืม เป็นค่าน้ำ
ดู
โทรศัพท์ครับ
บุญสามพัน
ดูดูข่าวลุงพลจน จนอินจนได้หนึ่งเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่กับลุงพลได้อีกหลายเพลง
โอ้
ครับ
อ๋อตอนนี้ไปกี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพลงน่ะ
ยินดีครับ
โอ้ยผมยังไม่ได้ผ่านเลย นี่แหละจะอาศัยลุงพลนี่แหละ